อ่า นะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราเห็นตัว Dashboard ที่ cover ได้ทั้งพอร์ตเซน แล้วก็ตัว พอร์ตดอลลาร์แล้วนะครับ เราจะพาไปดูตัวที่เราแยกเป็นการเล่นที่ไม่มี dashboard นะครับ ก็คือเป็นการใช้ที่ หลายคน สอบถามมาว่า Gold Lot Btc Lot ใช้งานยังไงบริหารยังไงนะครับ มีการใช้งานยังไงนะครับ จริงๆระบบเนี่ยครับเป็น ต้องบอกว่าระบบเนี่ยครับเป็น auto นะครับ เราจะพาไปดูตัวที่ basic เริ่มต้นเลยนะ คือไม่ไม่ได้ลงไฟล์เยอะนะครับ จะพาไปดูที่ตัว basic ลงไฟล์เยอะนะ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะ ต้องเริ่มจากที่เราเราลงจากไฟล์เล็กๆไปก่อนอ่าเรามาดูจากพอร์ตที่เรา ลง นะครับ ก็คือ จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับก็คือ การลงของเรานะครับ ก็คือเราจะใช้ทองหนึ่งกับ Btc หนึ่ง เห็นไหมครับ แต่ถ้าใครจะแยกไปอย่างละหนึ่งพอร์ตก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือผมใช้หลักการให้มัน คานกันด้วยนะครับ ก็คือให้มันบางทีตัวหนึ่งบวกตัวนึงลบ จะเห็นว่าตัวนี้เราเราลงมา หนึ่งพัน เหรียญ จะเห็นว่าตัวนี้พอร์ตเราก็ยังไม่ขึ้นนะ ก็ยังติดลบอยู่นะครับ เพราะนั้นก็มีช่วงโดน เอส แอล ไปเหมือนกันนะครับ อย่างพอร์ตนี้ก็โดน เอส แอล ไป drop ลงไปก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ที่ที่เขาสามารถ cover กลับขึ้นมาได้นะครับ นะครับ ก็มีเป็นเดี๋ยวผมพาไปดูพอร์ตที่ ยังไม่ยังไม่ขึ้นมานะครับ เพราะนั้นผมจะให้เห็นในเรื่องของตัวที่ เขา ปัญหาของเขาแล้วเราก็จะต้องบริหารจัดการก่อนก่อนที่เราจะไปดูแค่ด้านดีนะครับเนาะอันนี้ผมจะให้ดูคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวระบบของเราเนี่ยครับก็คือปัญหาเนี่ยครับเขาจะโดน เอส แอล ไปแล้วก็มันจะทำให้ balance เราครับเราจะตกใจนะครับ แต่ว่าเมื่อระบบมันตั้งตัวได้มันก็จะทำ recover ตัวกำไรมา แล้วก็ทำให้ equity เนี่ยมัน โตนะครับ เพราะฉะนั้นระบบตัวนี้คืออาจจะดูว่าเราโดนไปนะครับ แต่ว่าเมื่อระบบมันตั้งตัวได้มันทำให้ equity มัน cover กลับมา อันนี้คือพอร์ตนี้ยังไม่สามารถ กลับมา cover ทุนได้ไหมครับ ก็ยังมีดาวๆอยู่นะครับเนาะมันไม่ได้ว่า ลงระบบแล้วเนี่ยมันอยู่ที่อะไรครับ วันที่ตลาด เนี่ยครับแต่ละวันเนี่ยครับไม่ มันไม่ได้ตรงไปเป็น เหมือนกันทุกคน เพราะนั้นบางพอร์ตเราลงเนี่ยเราลงไม่พร้อมกัน เพราะนั้นเราอาจจะเจอแต่ว่าให้สังเกตเลยว่าระบบเราครับเนี่ยครับเราโดนไป แต่มันสามารถพยายามที่จะ recover นะครับตัว balance นั้นกลับมาคืนได้เรื่อยๆ ต้องบอกว่ามันก็แพ้ก็ต้องบอกว่าแพ้ยากเหมือนกันนะแพ้ยากมากนะครับ ถึงมันจะ โดนไปแต่มัน recover เข้ามาเห็นไหมครับมัน recover กลับมาให้เราได้ เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือที่ยังกลับมาไม่ถึงนะครับ ส่วนพอร์ตเมื่อสักครู่นี้ครับเขาเขา recover กลับมาจะทุนแล้วนะครับอ่ะมาดูอีกพอร์ตหนึ่งที่เขาก็ recover กลับมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่า อ่าก็ยังขาดอยู่ ร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้นะครับ เนี่ยครับก็ยังอยู่ที่ร้อยเหรียญนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ drop ลงไป นะครับอ่า drop ลงไปแล้วก็เขาก็ cover เห็นไหมครับว่า เขา drop ลงไปแล้วก็ โดน เอส แอล ไปหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแต่ว่าเขาก็ recover กลับมาได้นะครับนี่ไหมครับ deposit ครับอันนี้คือพามาให้เห็นตัวปัญหาของระบบถ้าเราไม่รู้การใช้งานไม่รู้จักปัญหาหรือแนวการแก้ไขของตัวบอทเนี่ยครับเราไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะอยู่เขาได้ไหมอันนี้คือให้เห็นทุกมิติเลยนะครับเนาะในหน้า วี พี เอส เลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมทุกพอร์ต นะครับที่ที่ เรา เปิดอยู่นะครับเนาะทั้งตัวที่มันยังไม่ขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ตัวที่เปิดอยู่นะครับอ่ะคราวนี้ก็มาดูตัวพอร์ตที่ มันมีการ ที พี เพราะว่าการที่มันตรงนี้นะครับไฟล์แต่ละไฟล์เนี่ยเราลงเนี่ยก็ต่างกันด้วยแล้วเวลาต่างกันมันอาจจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับงั้นเราไปดูตรงไฟล์อื่นๆที่ เรา ใช้งานกันบ้างนะครับ มันจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ลง เยอะนะครับ อ่า เอาสักครู่นะครับจะค้างนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่า ตัวนี้นะครับที่เราโดนเยอะเพราะว่า ตัวนี้เราใช้ Btc เยอะด้วยนะครับจริงๆต้องแค่ ที่ยัง recover ไม่ได้จริงๆแค่ต้องทองหนึ่งแล้วก็ Btc หนึ่งนะครับแต่นี้เราน่าจะลง เยอะเยอะเกินนะครับมันก็ทำให้การ recover นั้นกลับขึ้นมาช้ากว่านะครับผมนะครับ โอเคนะครับคราวนี้นะครับจะมาดูตัวที่ ตัวที่ลงอย่างละหนึ่งเห็นไหมครับว่าการ recover หรืออะไรมันก็สามารถ cover กลับมาได้ไวเห็นไหมครับ เพราะนั้นการลงพยายามลงจากน้อยๆไปนะครับอย่าเพิ่ง expert นะครับเพราะนั้น นะครับ ช้าเลยนะครับ สักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็อ่ะมาดูตัว Recover เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นพอร์ตที่ใช้งานมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยเปิดพร้อมกันนะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับอาจจะต่างกัน แค่ วันเดียวนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับก็คือใช้ไฟล์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตัวอื่นก็คือ เขายัง recover อยู่ในระดับทุนอยู่เนาะแต่ตัวนี้นะครับก็คือเขาสามารถที่จะทำ ที พี ได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือมีเก็บ ที พี ได้นะครับก็ใช้ทองหนึ่งแล้วก็ Btc หนึ่งเหมือนกันครับตัวทองใช้ไฟล์ สิบสองจุดศูนย์ นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีพอร์ตฟ้าอยู่นะครับก็ยังมีบวกอยู่ไหมครับทำให้ จาก ตัวนี้ไม่ต้อง cover แล้วเพราะว่าตัวนี้คือทำ ที พี เข้าพอร์ตอย่างเดียวเลยนะครับมันวิธีการปิดก็คืออย่างเงี้ยเราสามารถปิด close all ที่มือถือได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะครับก็คือ close all ที่มือถือได้หรือถ้าเราจะปิด close all เราต้องมาเข้าสองหน้าต่างนี้แล้วปิด close all ตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือให้เห็นว่าเอ้ยมันก็ลงมันก็อาจจะมีทั้งช่วงดาวๆแล้วก็ ที พี แล้ว ที พี มาก็สามารถที่จะ cover ได้ นะครับได้ไวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ อ่า โอเคนะครับตัวนี้ ก็ พาไปดูที่อื่นต่อนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นพอร์ตเดิมนะครับ อี พี เอส นี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ตเซน นะครับก็ ลงระบบก็ อ่า แบบเริ่มต้นนะ ทองทองอย่างละหนึ่ง อ่านะครับกับ Btc อย่างละหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเพิ่มทองมาเป็นสองแล้วก็ Btc Btc นะครับก็เพิ่มมาแต่ว่าก็อยู่ในระดับเริ่มต้นตัวนี้ก็ cover มาได้ cover port ได้มาอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกันนะครับพอร์ตนี้นะครับ อ่า อ่ะตัวนี้เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะครับก็คือเป็น ตัว การเล่นนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ วี พี เอส จะหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวพอร์ตอื่นๆกันต่อนะครับ นะครับ ก็มี หลายพอร์ตอยู่ครับ ก็พาให้ดูเยอะที่สุดนะครับที่ จะ อัดใน ให้ดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่ง อันนี้จะเป็น มันหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป อันนี้จะเป็นเฟสสามนะก็เริ่ม run แล้วนะครับ อันนี้ก็ run มา ที พี มาก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเฟสสามนะครับ ก็ การฝากนะครับ ก็น่าจะเพิ่งฝากไปด้วยนะครับ นะครับ ก็ เนี่ยเพิ่งฝากไปเมื่อวันที่ สิบหก เองนะ อันนี้วันที่ สิบแปด นะ สองวันเองนะครับ ก็คือ ที พี มานะครับ ก็อยู่ที่ Equity ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับ บางครั้งก็คือเมื่อเราลงแล้วจังหวะ